ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับวันนี้ วันนี้มาเยี่ยมน้องชายครับที่หมู่บ้านพฤกษาวิวแปดสิบนะครับอ่าแถว ยังแถวไหนยัง
พระรามสอง
พระรามสองนะครับแถว ถนน ซอยซอยทะเลเหรอ
เทียนทะเล
อ่าเทียนทะเลเจ็ดนะแยกหกนะหมู่บ้านพฤกษาวิวก็นำผลิตภัณฑ์นะครับปุ๋ยนะครับปุ๋ยให้อาหารทางใบนะครับแอปซ่า แอปซ่านี่จะเป็นตัวจับใบเลยครับแล้วก็ตัว นิวทริแพน AG นี่เป็นปุ๋ยรองนะครับอาหารเสริมรองนะฮะธาตุธาตุรองนะฮะรองจากธาตุหลักนะ ธาตุอาหารเสริมรองนะ พวก เอ็น พี เค พวกอะไรเนี่ยฮะ พวกอาหารพวกพืชมันขาดก็เสริมด้วยตัวนี้ครับให้อาหารทางใบสองชั่วโมงนะครับ พืชก็จะได้อาหารทันที ตัวนี้น้ำยี่สิบลิตรนะครับนะอัตราส่วนน้ำยี่สิบลิตร ต่อ AG นี่สามฝาครับฝาละสิบซีซีนะครับนี่หนึ่ง สอง ที่บ้านน้องนี่ปลูกต้นไม้เยอะครับนะก็เลยแบ่งปุ๋ยไว้ให้ใช้ สามฝาครับสิบซีซีครับ แล้วก็แอปซ่านะแอปซ่านี่เป็นตัวจับใบนะครับจับใบไม่ให้ ไม่ให้พวกปุ๋ยเนี่ยนะ โดนพวกน้ำน้ำค้างหรือว่าพวกฝนเนี่ยนะชะล้างไปนะครับทำให้ใบเปียก ไข่พ่วงมา ไข่พ่วงมา พอมี นี่นะครับนะอันนี้ ห้าซีซีครับนะไม่ต้องเต็มฝานะครับห้าซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร ครับ ฝานี้ยี่สิบซีซีนะครับห้าซีซีก็คือ เกลียวล่างแรกนะครับห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรประหยัดครับ ใช้ได้เนี่ย นะนานสิบไร่ได้เลย อันนี้ก็พื้นที่สิบไร่ อันนี้คนได้เนาะ คนเลย นะครับ มาดูครับเนี่ยน้ำก็จะเป็น เป็นปุ๋ยหมักนะครับน้ำหมักชีวภาพ จุลินทรีย์ นะครับ ปุ๋ยชีวภาพแต่ว่าทางอย.เขาให้อ่าเป็นปุ๋ยเคมีเพราะว่ากลัวกลัวขายดีครับ <laughs> เอาไปฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นนะผสมใส่ขวดสเปรย์ฉีดพ่นได้เลยครับ นู่นเลยครับต้นมงต้นไม้เนี่ยรอบบ้านดอกดอกไม้ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับฉีดได้เลยครับแดดร่มลมตกบ่ายสี่โมงบ่ายห้าโมง ฉีดตอนเช้าเย็นครับสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งครับ หรือว่าอาทิตย์หนึ่งละอาทิตย์ละครั้งก็ได้แล้วแต่ ต้องการหมดไวก็ฉีดฉีดฉีดบ่อยถ้าการหมดช้าก็ อย่างสองอาทิตย์ฉีดครั้งหนึ่งครับ อ่า โอเคครับ